I wrote a little song for you. It go like do, re, mi, fa. So fucking done with you, girl. So fucking done with all the games you play. I ain't no.
เอาละครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Channel yours x นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเสียงสายฝนพลำพลำเบาๆ ที่นอกหน้าต่างบางคนอาจจะฟัง เอ๊ะแม่งไม่เหมือนเสียงฝนนี่นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ มันเสียงฝนจริงๆ ไม่ได้โม้ เอาละฮะ วันนี้มาพบกับผมใน Channel yours x และเกมใหม่ที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนเล่นกัน จะเรียกว่ารีวิวก็ไม่ได้เพราะผมเล่นเป็นตอนๆไป ก็ใน episode แรกนี้ ผมขอแนะนำเกม Secret of Mana ทำไมเพลงมันเศร้าจัง เดี๋ยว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  เพลงมันต้องสนุกสนานดิ ก่อนที่เราจะพูดถึงเพลง เดี๋ยวเรามาอ่านตรง title เดี๋ยวมันหายไป เมื่อพลังของมานาเหือดหายความมืดคืบคลานเข้าปกคลุมดินแดน ในท่ามกลางกลียุค ผู้คนเนี่ยต่างรอคอยผู้กล้าผู้ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบที่มีหลายนาม ไม่ว่าจะเป็น Excalibur หรือคุซานางิ ดาบเหล่านั้นล้วนหมายถึงดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งมานา โอ้โห ปรบมือครับ ปรบมือ แปลได้หมดจดมากนะฮะ Secret of Mana ที่ผมเพิ่งซื้อมา เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยอ่ะ ไม่อยากจะบอกว่าภาษาไทยมาแล้วนะพี่โซนี่นะได้นำเกมที่มีภาษาไทยเข้ามา ตอนนี้นับเกมได้ก็ประมาณ 4-5 เกมแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูได้ที่ PlayStation Store นะ มีมาแล้วนะ หลายเกมเลย เอาละ อย่างแรกก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูตรงการตั้งค่าก่อนนะ เพื่อนๆเนี่ย ถ้าพบว่าตอนเริ่มเกมเสียงดัง เพื่อนๆสามารถกด O ทีนึง แล้วก็เข้าไปปรับเสียงอย่างนี้ได้ เห็นไหม มันก็จะเบาแล้วก็ดัง ในที่นี้ผมปรับสัก 20 แล้วกันนะ 15 ดิ อ่ะ 18 แล้วกัน โอเค เมื่อเสร็จแล้วเรากด X เพื่อออกมาจากหน้าหลักได้นะผม ตรงนี้ก็จะเป็นระดับเสียงพูดอะไรพวกนี้นะ ผมปรับไว้ที่ default ของมันนะ โอ้ย กด X กัน แล้วก็พวกปุ่มต่างๆ เราก็สามารถเซตได้ตามความถนัดของเพื่อนๆเลย แล้วก็รวมถึงออปชันต่างๆนะครับผม แล้วก็การสั่นของเจ้าจอยสติ๊ก โอเคฮะ เมื่อผมอธิบายเรียบร้อยแล้ว ขอกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ไปที่ New Game เลยครับ บางคนเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมีคลื่นโหลดเกม ก็ผมเล่นมาได้สัก 0.02 ประมาณ 2 นาที แป๊บหนึ่งฮะ เข้าไปดูแป๊บหนึ่ง โอเค ผมก็ลงไฟล์เซฟทับไปเลย และในหน้านี้เขาจะมีภาษาให้เราเลือกนะฮะ ด้วยกัน 2 ภาษา ก็คือเสียงพูดภายในเกม เพื่อนๆและน้องๆเนี่ยสามารถเลือกภาษาที่ตัวเองถนัดได้นะครับผม ในจริงๆมันไม่เกี่ยวกับความถนัดของตัวเองนะ ผมพูดผิดไป ไม่ใช่ หมายถึงเป็นเสียงที่พากย์ตัวละครนะ ในที่นี้ผมจะใช้ภาษาญี่ปุ่นแล้วกัน แล้วก็ซับไตเติลจะเป็นภาษาไทยเนาะ และเมื่อเรากดมาถึงตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อกันนะฮะ เอาชื่อที่เพื่อนๆชอบหรือว่าที่ถนัดเลยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษตอนนี้รองรับหมดแล้วนะครับผม ผมจะใช้ภาษาไทยแล้วกันนะ กดสี่เหลี่ยมเพื่อลบเลยแล้วก็ตั้งชื่อฮะ พี่ หมื่น ตามรอยละครเลย <laughs> กดโอเคเลยครับผม แนะนำว่าให้ไปคิดชื่อกันมาก่อนนะ เดี๋ยวจะ ตั้งนาน
はるかな昔、マナの力によって進化した文明が
ตรงนี้จะเป็นส่วนของการเล่าเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อหาภายในเกมนะฮะผม
地上に栄えていた。
เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ Secret of Mana ว่ามันคืออะไร
やがて人々はマナの力を戦争に利用するようになり、マナの要塞と呼ばれる巨大な船を生んだ。しかし、あまりに強大なその力は神々の怒りに触れ、神獣が地上へと遣わされた。要塞と神獣の激しい戦いが世界を炎と毒で包み、地上からはマナが失われていった。その時、聖剣を携えた勇者によって、要塞は落とされ、神獣も人々の前から姿を消した。戦争によって文明は失われたが、世界には再び平和が戻った。
ก็เดี๋ยวเราลองอ่านดูกันนะ อ่านด้วยกัน น่าสนใจ
時は流れ、歴史は繰り返す。
ก็ตัวนี้ก็จบไปแล้วนะฮะ เล่าเรื่องได้ ภาษาผมต้องขอบอกเลยว่า ความสวยงามของภาษาที่เขานำมาเล่าเรื่องนี้ ผมให้10เลยนะ เพราะมันโอเคมาก
おーい、みんな、待ってくれよ。
ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะ
のグズ、ぼやぼやしてたら見つかって
จะบอกว่า
村長にまた怒られるぞ。
เกมนี้จะมีเนื้อเรื่องผสมกับ
そうだよ。
การเล่น
村の掟じゃここに来ちゃいけないんだぜ。
ก็พอดีพอดีไม่เยอะไม่น้อยไป
なんでもお化けが出るとか。
เหมือนว่าเรากำลัง
へへん、大人たちも幼稚だよな。
จะมาค้นหาสมบัติหรืออะไรสักอย่างนะ
俺たちが怖がって近づかないと思ってんだから。
แล้วก็เจ้าหัวทองนี่ก็จะเป็นหัวโจกถ้าเดาไม่ผิดนะ
でもばあちゃんが昔滝で光り輝くものを見たってさ。きっとすごい宝があるんだぜ。
さあ、先を急ごう。
落ちる。ああ。
อ้าว เฮ้ย จะหล่นแล้ว อ้าว เดี๋ยว ทำไมหนีไปอ่ะ เออตกลงมาแล้ว อ้าว เราตกลงมาข้างล่างนะ แล้วดูเหมือนว่า เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ข้างบนนี้ก็ปีนกลับไปไม่ได้แล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราคงอาจจะต้องมาหาทางออกกันก่อนเลย ตรงนี้รู้สึกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองลงมาทาง เอ้ย พี่หมื่นเอ๋ย พี่หมื่น
ん？
พี่หมื่น พี่หมื่นก็มา เสียงอะไรอ่ะ ใครเรียกฉัน สงสัยจะเป็นเจ้าดาบตัวนี้แน่เลยนะ เรียกเรา เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย ว่ามันเรียกเราทำไม
村はこっちの方だな。
รู้สึกว่าหมู่บ้านจะ
でも、これじゃ通れないよ。
ออกไปทางนี้ แต่ว่า เหมือนมี หญ้านะ เราจะต้องทำลายหญ้า น่าจะใช้ดาบตัดนั่นแหละ มาแล้ว
よ。
พี่หมื่นเอ๋ยดึงดาบซะ
さあ、剣を抜くのだ。
誰？
นั่นเสียงใครอ่ะ
なんだこの剣は。
อยู่ๆดาบก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้า แล้วเราก็ดึงซะอย่างนั้นนะ
えい、いや、眩しい。
กระเด็นซะงั้น
お化け。
โอ้โห
剣を
พี่หมื่นเอ๋ย ข้าขอฝากดาบ
頼んだぞ。
ฝากดาบด้วยนะพี่หมื่น
あ、なんだなんだ。あ、
เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับดาบ
剣が。
ผมไม่เห็นเข้าใจเลย ท่านพูดว่าอะไรอ่ะ
どんどん光が消えていく。
แล้วแสงก็ค่อยๆจางหายไป
村に帰ろう。
เอาแล้วผมหลังจากที่เราดึงดาบมาได้เรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้อง อ๋อ รู้แล้วทางนี้ อ้าว กดอะไรอ่ะ ผมไปกดโดนแล้ววะ อ๋อ กดสี่เหลี่ยมนะครับผม กดสี่เหลี่ยมเราจะเจอเมนู <laughs> พูดผิดนะฮะ เมนูควบคุมของตัวเองนะครับผม เราสามารถปรับเมนูได้ เดี๋ยวเราลองเช็คกันก่อนดีกว่าระหว่างนี้ อันนี้เป็นในส่วนของชุดแล้วก็อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ในส่วนนี้น่าจะเป็นปรับเสียง เรียนรู้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวผมปรับเสียงไว้ก่อน เดี๋ยวนะ เอากดผิด กด O โอเค <laughs> ผมชอบเพลงนี้มากกว่า ตรงนี้ก็เป็นเหมือนพลังพวกเวทอะไรพวกนี้เราไม่ต้องใช้อ่ะ อ้าว โอเค เคลียร์ทางเรียบร้อย
わっ、
เราไปลุยกันเลย
こんなところにラビが。
รู้สึกเหมือนมีเจ้านี่น่าจะเรียกว่าแรบบี้นะ
やばいぞ。
เพราะเขาเขียนอย่างนั้น มันไม่เหมือนกระต่ายเลย น่าจะตั้งชื่อคล้ายๆกระต่ายว่าแรบบิท อ๋อหอ ไอ้ยอ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีว่าตอนเริ่มเต้น <laughs> ชอบพูดผิดอีกอะ เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีนะ เนี่ย มันก็จะตีแรง ถ้าสมมุติเราไปตีตอนรัวๆอย่างเงี้ย มันก็จะตีเบา เห็นไหมฮะ ไม่ขึ้น เราต้องเว้นสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ไปตีมัน มันถึงจะแรง รอแป๊บนึงให้มัน 100% ก่อน แล้วก็ตี เรียบร้อย ที่ไหนเอ่ย โอเคฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อนนะ ไปต่อได้ไหม ไม่ได้ ก็ทางออกเดียวน่าจะอยู่ตรงด้านล่างนี่แหละ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยหมด อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอเค อุ๊ยโดนโจมตีแล้ว มันกระโดดโอ๊ยโอ้โห ตอนนี้ดาบ level up แล้วนะฮะ ไหนดูสิ โดนไปหนึ่งดอก มาไอ้หนู เอ๊ะได้ของฮะ ไหนดูดิ เจอ candy ในกล่องสมบัติ candy เดี๋ยวเราลองมาดู candy กัน วิธีดู candy นะกด L ค้างไว้ L2 L2 หรือ L1 ก็ได้นะผมได้หมด แล้วเราก็เลือกเซตปุ่มไว้เป็น R1 อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็กดยกเลิกเวลาจะใช้ก็กด R1 นะครับอุ๊ยกดผิดอีกแล้ว โอ้โหเยอะมาก โอ๊ยโดนตีอีกแล้ว มันหลบเก่งจังเลย แน่หลบอีกแล้ว แน่ หลบเก่งเว้ย เรียบร้อย ตายไหมโอเค ไปต่อเลยฮะวันนี้ยาวไป แล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วผม สำเร็จแล้ว มาเจอคุณยายคนหนึ่งลองถามคุณยายกัน
おや、
โอ้พี่หมื่นไม่ใช่เหรอยายเห็นแสงสว่างมาจากแถวน้ำตกน่ะ
じゃないか。さっき滝の方の空に、なんだかあたしゃ
หลายใจคอไม่ดีเลย
悪い予感がするね。
ขอให้พระคุณเจ้าคุ้มครองด้วยเถอะ
桑原。
ไม่เป็นไรยายเดี๋ยวพี่หมื่นจะดูแลยายให้เอง
まあ、
ตายแล้วพี่หมื่นเอามาดาบมาแกว่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ
そんな剣振り回してるの危ないわよ。村長さんに言いつけますよ。
เดี๋ยวฉันก็ไปฟ้องหัวหน้าหมู่บ้านหรอก ใช่อย่างนั้นนะ นี่พี่หมื่นของเธอนะ จะมาฟ้องหัวหน้าหมู่บ้านได้ยังไง
村長様が
してたわよ。
รู้สึกเหมือนว่าตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านกำลังตามหาเราอยู่
また何
เดี๋ยว อุ๊ย อีนิจ๋า
じゃないか。村長のお伝えかね。
อีนิจ๋าก็มา
いらっしゃいませ。
ไหนลองดูดิ
ご用件は。
ร้านนี้เป็นร้านซื้อขายของนะฮะ
またお越しください。じゃ、
เดี๋ยวผมลองดูกัน
いらっしゃいませ。ご用件は。
อ๋อ ของก็เป็นพวกของทั่วไปนะ ไม่มีอะไรมาก
他にごまたお越
เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกที่หนึ่งกัน ผมว่าร้านแถวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นร้านทั่วๆไป แล้วก็
一泊五ルクですが、お泊まりになりますか？
อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นจุดเซฟนะครับผม ผมยกเลิกไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามา น่าจะ
一泊五ルクです。
เนี่ย มันเขียนว่าพัก เอ้า เซฟไว้ เซฟงั้น เสียเงินโดยใช้เหตุ เลือดเต็มอะ เซฟเรียบร้อยแล้ว ก็ทุกครั้งเวลาเราเล่น มันก็จะมีจุดเซฟประมาณนี้ให้เรานะ เขาจะถามว่าเราเซฟเกมไหม กด no ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเซฟ เดี๋ยวค่อยมาพักใหม่อีกรอบนะ เมื่อกี้กดผิดนะ โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกจะเจอเพื่อนเราแล้ว
あのお客さん、どこかの国の騎士様らしいけど、
เขาบอกว่าผู้ชายด้านขวาน่าจะเป็นอัศวิน
こんな。
เดี๋ยวลองไปคุยดู ไม่คุยกับเราด้วยยิงอ่ะ
よう、じゃないか。さっきボブたちが血相を変えて戻ってきたが、
เขาบอกว่าเห็นพวกบ๊อบวิ่ง
どうかしたのか？
แสดงว่ามันก็บ๊อบน่าจะวิ่งไปฟ้องบอกว่าแทนที่จะมาช่วยเรานะ ไปฟ้องว่าเราตก
店に見慣れない男がいるんだ。
ลงจากหน้าผา
なんだか目つきが悪くて。
ก็ไม่มีอะไรตรงนี้
おお、
อ้าวคุณตา
無事だったか。
คุณตาหัวหน้าหมู่บ้าน
今ボブたちから話を聞いたところだ。
คุณตาหัวหน้าหมู่บ้านรู้เรื่องทุกอย่างแล้วนะ ตอนนี้
ひゃー、一時はどうなるかと思ったぜ。
ดูมันพูด
手間かけさせやがって、このドジ。
นั่น ทำเขาไม่ช่วยเขายังจะพูดอย่างนี้อีก
だからこんなやつ連れて行くのは嫌だったんだ。
バカ者！あそこへ行ってはならんと言っておいただろうが。
โดนคุณตาด่าเลยนะ
うん？
เอ๊ะ พี่หมื่นเธอถืออะไรอยู่อะ
何を持っているんだ？
おお、もしかしてお前、お宝を見つけたのか？
บ๊อบตกใจใหญ่เลย
なかなかやるじゃんか。
ง้อมีการชมกันด้วยโอ้
ああ、なんということだ。聖剣が抜かれてしまった。誰にも抜けないと思っていたが。
อ้าว ดาบนี้ไม่ควรถูกดึงออกมางั้นเหรอ
ゲゲー、聖剣聞いたことあるよ。抜いたら村は全滅だって言い伝えよ。
อ้าวชิบหายแล้ว เราดึงดาบที่เขาว่ากันว่ามันจะทำให้หมู่บ้านล่มสลายนะ
まさかが抜いてしまうとは。
สวยแล้วล่ะ หวยแล้วอ่ะทำไม
伝説では聖剣がこの村を守ってくださるとされている。
ดราม่ากับเราอย่างนี้
それが今。
เมื่อกี้ยังคุยกับเราดีๆอยู่เลย
バカ野郎、なんてことをしたんだ。
โอ้โห
だからモンスターが暴れ出したんだな。
ด่ากูเละเลย ทำไมอะหนูทำอะไรผิด
お前みたいなよそ者が抜いちまったらおしまいだ。
เพราะไอ้คนนอกของแก ดึงดาบออกมาได้มันถึงเป็นอย่างเงี้ย
お前なんか。
โอ้ยโดนเตะอีก
あ、
โด
やめろよ。
นเตะอีกอะ
うるせえ。
โอ้ย
待ちやがれ。
หนีสิครับรออะไร หนีสิครับ อย่าทำฉัน
よせよ。ああ、
โอ้แผ่นดินก็ดันไหวอีก
地震だ。
รู้สึกว่าโลกไม่ต้องการฉัน ทำไมเป็นอย่างนี้โอ้แล้วเราก็ร่วง เดี๋ยว
ああ、
จบแล้วอะ
化け物だ。
เรามาเจออสูร
お前剣持ってんだろ。なんとかしろよ。
โอ้ my god ชิบหายแล้ว ทำไงดีเนี่ย อสูรจ๋า
おーい、聞こえるか？
ชายพเนจรอัศวินด้านบนนะ
いいか、落ち着いて敵の動きをよく見るんだ。
มาพูดกับเราบอกว่าให้เราดู
隙をつけ。
อ๋อ หาช่องว่าง จังหวะที่มันเปิดช่องว่างให้เรา เราก็ตีไป อุ๊ย อะไรอ่ะ มีน้ำแข็งด้วยอ่ะ แบบนี้ไม่ดีแล้ว เฮ้ย โอ้โห โกง ปล่อยพิษอีก ชิบหาย โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดแน่เลย บายบาย ไปสวรรค์ โอ้โห
待ってろ、
เรียบร้อยฮะ
今助けてやる。落ち着いて
อยู่ๆก็มียมทูต
100% 力を貯めてよく狙うんだ。
โผล่ขึ้นมา บอกว่าจะเอาพลังให้เรา ยังไงเนี่ย เอ้าเลือดเต็มเฉย ซะอย่างนั้น มาต่อกันเลยจ้า อุ๊ย มันกันว่ะ ลมหายใจกรด
これ式。
นี่มันพลังอะไรกันวะเนี่ย ไม่ตายสักที โอ้ย ไดมอนด์มิสไซล์
これ式。
ไอ้เหี้ย เออ เราจะสู้ไงเนี่ย พี่มื่น พี่มื่นสลบไปแล้ว พี่มื่นตื่น ตายตายตาย โอ้โห เกือบตาย เราทำสำเร็จแล้ว โอเคฮะ เรียบร้อยแล้วในภารกิจแรก ผมคิดว่าเราทำไปได้ดีกันเลยทีเดียวสำหรับ การเริ่มต้นในช่วงแรกนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันสักเล็กน้อยนะ
よくやったぞ。
ว่า มันจะเป็นไงต่อไป
ああ、俺知らねえか。
เอาหนีไปแล้วเจ้าบ๊อบ อัศวินผู้นี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
その剣はどうやら本物の聖剣らしいな。
รู้สึกเหมือนว่าดาบนี้จะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของแท้
大変なことになった。
แย่ละสิ
どうしよう。
世界に危機が迫った時、勇者によって引き抜かれるはずの伝説の聖剣だ。しかし、君はまだ若すぎる。きっと聖剣に何かが起こったのだろ
ดูเหมือนว่าดาบศักดิ์สิทธิ์นี้จะสามารถดึงออกมาได้ก็ต่อเมื่อโลกเกิดปัญหาหรือ
これ差し上げます。
う。
วิกฤตนะฮะแต่เนื่องจากว่า
いや、ダメだ。聖剣は力を失ってしまっている。
จริงๆดาบมันต้องเลือกเจ้านาย แต่เจ้านายคนนี้ดันเป็นเจ้านายที่เด็กเกินกว่าที่จะใช้งานมัน
この剣を蘇らせなければならない。それは剣を抜いた者にしかできないの。
ดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะสำหรับ คนที่ดึงดาบนี้ออกมาได้
どうすれば。
เขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะ
水の神殿の
ดาบมันมีปัญหานะอะไรเงี้ย
ルサルカ様に聞くといいだろう。
ทางเดียวที่เราจะจัดการ
200 年もこの地を見守り続けてきた方だ。
ให้ดาบกลับมาเป็นปกติได้เราต้องไปหานักปราชญ
何かいい知恵があるかもしれん。
์อะไรสักอย่างนะ
村長が家に来いってさ。
では、私は用があるので先に行くぞ。
ระหว่างที่กำลังคุยอยู่ก็
私の名は
อ๋อชื่อเจม่า
ジェマ。神殿で待っているぞ。
ตอนนี้ในหมู่บ้านก็เกิดปัญหาใหญ่แล้วนะครับผม เอาแล้วสิ เริ่มมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแล้ว
早く行けよ。
เนสมาตามนะ บอกว่าหัวหน้าหมู่บ้านเรียกเราเข้าไปพบ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะขอ save ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวใน episode นี้ผมก็จะ ทิ้งไว้ตรงประมาณนี้ฮะ ระหว่างทางที่
一泊五ルクですが、
เดินเข้าไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้าน
お泊ま
นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามต่อ ได้ใน episode ที่
一泊五ルクですが、
2 นะฮะ เดี๋ยวกดพักก่อนนะ
お泊まりになります。
ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม และเดี๋ยว episode ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ไปดูกันว่า เอ๊ะ หัวหน้าหมู่บ้านมีเรื่องอะไรจะคุยกับเรานะ สำหรับ episode นี้ผมก็ save ไว้ละ โอเค save วิธี save ก็ง่ายๆประมาณนี้ นะจ๊ะ เดี๋ยว episode นี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้านะครับผม อย่าลืมท้ายคลิปมีคลิปย้อนหลัง ให้ติดตามนะครับผม ไปแล้วครับ